GAMEFI คืออะไร แล้วจะเป็นแชร์ลูกโซ่จริงหรือไม่ คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมดรบิ๊กณปภัสหากท่านยังไม่รู้จักผมไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะนี่เป็นคลิปแรกของผม ผมตั้งใจสร้าง channel นี้ขึ้นมาเพื่อแบ่งปันความรู้และสร้าง community แห่งการเรียนรู้ครับ งั้นผมรบกวนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่องนี้ครับ เพื่อตอบคำถามเราจะแบ่งคลิปออกเป็น 2 part นะครับ part นี้เราจะพูดถึงแชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Ponzi Scheme คำว่า Ponzi มาจากชื่อของชายชาวอิตาลีคนหนึ่ง ชื่อชาลส์ พอนซี ในทศวรรษที่ 20 นายชาลส์ พอนซีได้เชิญชวนนักลงทุนทั่วสหรัฐอเมริกานะครับ ให้มาลงทุนคูปองตราไปรษณียากรระหว่างประเทศ โดยที่นายชาลส์ได้อ้างว่าการเก็งกำไรครั้งนี้จะให้ผลตอบแทนได้สูงถึง 400%ด้วยกัน พูดกันแบบนี้ก็ต้องมีคนสนใจกันเยอะเลยสิครับ 400%ไม่ใช่น้อยๆเลย มีคนมาลงทุนกับนายชาลส์เป็นจำนวนมาก แต่สุดท้ายแล้วมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่ตลอดนะครับ มีอุปสรรคในการทำธุรกิจทำให้เขาไม่สามารถทำโปรเจกต์นี้ได้สำเร็จ ในระหว่างที่เขาพยายามจะแก้ไขปัญหาอยู่นั้น ก็เริ่มได้เวลาแล้วครับ ที่จะต้องจ่ายผลตอบแทนให้กับนักลงทุนที่ลงทุนมาก่อนหน้า แต่ทำอย่างไรดีล่ะ บริษัทยังไม่มีกำไรเลย เขาจึงตัดสินใจครับนำเงินลงทุนของนักลงทุนรายใหม่ที่เพิ่งมาลงทุนจ่ายให้กับนักลงทุนรายเก่าไปก่อน เขาทำแบบนี้เพื่อจะประคองเวลาครับ เขาหวังว่าเมื่อบริษัทได้กำไรก็จะมาจ่ายผลตอบแทนให้กับทุกคนในที่สุดครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถทำได้ครับ และจำนวนนักลงทุนรายใหม่ก็น้อยลงเรื่อยๆ บริษัทขาดสภาพคล่อง และก็ต้องปิดตัวไป ทิ้งไว้แต่เพียงตำนานครับของ Ponzi Scheme หรือแชร์ลูกโซ่ ตัวนายชาลส์เองก็ต้องไปนอนอยู่ในคุกนะครับ ผมสรุปแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ Ponzi Scheme หรือแชร์ลูกโซ่ ก็เป็นการหลอกลวงการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะนำเงินของนักลงทุนรายใหม่ มาจ่ายให้นักลงทุนรายเก่าก่อน โดยที่สังเกตนะครับว่าไม่มี productivity หรือมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นเลย ในการทำธุรกิจครั้งนี้ หากท่านใดสนใจเกี่ยวกับประวัติของนายชาลส์ พอนซีรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ครับ คลิปหน้าเราจะมาพูดถึง GameFi กัน แล้วจะมาตอบคำถามครับว่า GameFi เป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่ คลิปนี้ผมดรบิ๊กณปภัสต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ